สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนครับ ครับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับวันนี้ผมก็น้องเบียร์สิพาพ่อแม่พี่น้อง มากินซอยจุครับวันนี้บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
คืออยากครับพี่น้อง
คิดอยากค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยสำหรับ ผู้เพิ่นบ่กินดิบเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์น้ำแน่ด้วยครับผม เจ้าเพียก็เฮ็ดเองครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับจะเฮ็ดวิธีทำให้พี่น้องเบิ่ง
แต่ว่าก็มีเคย เคยลงอยู่
เคยเฮ็ดอยู่เคยเฮ็ดอยู่ครับ นี่ผักกะสิมีผักชีลาวต้นหอมมะระพริกสดแล้วก็ หอมแขก โหระพา สะระแหน่ครับบักแตงครับพี่น้อง มาพี่น้องครับไปกินน้ำกันครับแซ่บน้ำกันเลยครับ
มาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
มาเด้อทางอุบลครับ ตำมี่ปังปอนบิ๊กมาเด้อกินน้ำกัน
ขออนุญาต <laughs> มาเด้อ
โจะโจะโจะ
สองช่องน่ะ <laughs>
<laughs>
ขออนุญาตแกะข้าวก่อน
ขาเสียขึ้นวะ เอาเป็นยังไงสดเดี๋ยวสดซิมมันกันเด้อ
อืม
โอ้ขนๆเลยพี่น้อง ให้แก้ข้าวน้ำเนี้ย
<laughs> อืม
อืม เด็ด
คืออยากแห้งจ้ะพี่น้อง อันนี้ลูกเต๋าจ้ะ สามคำไปเลย
พี่น้องเพิ่นถามว่า
สด
เพิ่นถามว่า เฮ็ดไอ้แจ่วลาบเลิบนี่บ่ใส่
อืม
น้ำปลาบ่ ก็เลยผมผมก็เลยว่า บ่ได้ ผมนี่ส่วนมากผมบ่ค่อยใส่เลยพี่น้องคือดีอยู่นี่ แล้วก็เพียวนี่บางเทื่อมันมีส่วนผสมเนาะมันนัวมาแล้วนะก็เลยบ่ใส่ครับบางเทื่อคันบ่นัวผมผมก็ใส่คือกันพี่น้องครับ แล้วแต่โอกาสเป็นจังได <laughs>
แซ่บ
ใส่เบิ้ง
ห่วย
มาละโอ้ยเอาเอาตอนนี้ซะ
อืม
เอามาพันเลยปั๊บเอามาพันมาบาท
หืม
พัน ก็เจ้ามักพันกันพันลองเบิ้ง พันลำเบิ้งเขาก็พันแล้วล่ะเนาะ เนาะ
กระเทียม
พันครับ ตับดิ โอ้พี่น้องตับสดๆเลยดิพี่น้องครับ
สามสิบกลีบพันตับพันเนื้อ
เนื้อพันสามสิบกีบกับตับเนื้อพันเลยครับพี่น้อง อืมพี่น้อง
กระเทียม
โอ้ยสดไป ขอสดครับ
หอมเนาะ
อือหือ
อืมเอาเนื้อพันผักเลยจ้ะพี่น้องจ้า คำใหญ่ๆเลย
อืม
อืม
อืมลูกโดด มันนี่เป็นบรรยากาศดีเลยพี่น้อง ลมพัดไหวอยู่
เอาข้าวไหม
อืม
เอามา ตอนแรกห่อนเด้ ตอนแรกห่อนเด้จ้ะพี่น้องจ๋า บาดที่ก็ลมว่อยๆมาอู้ตอนแรกแม่งตายแล้วห่อนคักแท้เนาะแบบว่า
อืม
มันแบบห่อนแบบคักเลย อืม ซูชิอีสานจ้าพี่น้องจ๋า
สมัยแต่ก่อนเนาะ แบบ
เลยไปเลย
สมัยแต่ก่อนแบบ รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาพากินข้าโค้งเนี่ย พ่อแม่เขาข้ากินพากินข้าโค้ง
หึ
อืม
เอาลองกินเบิ่งบักมะระนี่ มีตั้งแต่คนมาตำบิ๊กปอนว่าเบียร์ กินแจ่วขมๆนี่ยังกินเป็นหยังบักมะระคือบ่กิน
อืม
ความรู้สึกเรา คือว่ามันสิแบบขมคักอะนะ ไม่รู้บอกไม่ถูก
บ่สู้ดีเด้ผมเนาะ
บ่
อืม
ไหนลอง
ลองเบิ่ง
กินดู
เป็นไง <laughs> เป็นไง
ไม่รู้บอกไม่ถูก มันก็ขมอ่ะ เนาะ อืม มันก็แบบขมใส่กัน แต่ว่าอันนี้มันสิออกแบบหวาน แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นแบบขมของผักเนาะ แม่นบ่
ผมผักละ
อืม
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 ลูกเต๋า
มันก็เข้ากันไปเลย <laughs> จ้ะพี่น้อง เข้ากันไปเลยแหม
เตาแซ่บ มันเข้ากันเลยอ้วน
อืม
มันขมไปนำกันเลยเนี่ย
มันขมไปนำกัน
ต้องกินอ่ะแม่น
แต่ว่ามันสิมีความหวานของ อั่น เพี้ยเนาะจ้ะ เพี้ยมันสิแบบขม ขมแบบขม ขมหวานติดลิ้นบอกบ่ถูก
อืม
อืม
แซ่บ ไปกินโดนละ
อืม
ลุง ป้ากินหั่นดีๆ เส้นมันเต็มตับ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 อยู่ ด้วยดี ไม่ไม่หนูหวาน อืม สะระแหน่ก็เพิ่มความหอมครับ แซ่บเพิ่ม
อืม
อืม หอมเข้ากันหมดผักเนี่ย สะระแหน่โหระพายังอยู่ เข้ากันหมดครับ
เอ้า ข้อยคือเที่ยวเปิดแต่กระติบข้าวเหนียว <laughs>
ทายอยู่ จับเปิดอยู่
อืม แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ โอ๊ย คิดฮอดน้องเดะ <laughs> กิน กินกันหลายคนน่ะ ยิ่งอร่อยค่ะ
อืม
กินแบบ มีบางทีแบบว่าเรากลับบ้านเนาะ เราก็จะซื้อเนื้อไปอย่างงี้ มีย่าง มีจุ มีอะไรก็รุมกิน พี่น้องจ้ะ หกเจ็ดคน ปอน บิ๊ก ตั้ม น้องไอ เบียร์ หนุ่ย จั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า ก็กิน
แต่ว่า
พ่อกับแม่จั่งซี้
แต่ว่าเจ้าอยากกิน
กินกันหลาย
เมื่อนั้น เมื่อนั้นแม่ก็ผลิต
อ๋อ
ส่วนไปกิน
มื้อนั้น ปู่กับย่าก็ อั่น ซื้อ ซื้อเนื้อ เพิ่นซื้อเนื้อมา เพิ่นก็เลยว่าไปกินข้าวบ้านแม่ว่าซั้น
<laughs>
ก็เลยไปกินข้าวบ้านแม่ย่า
โอ้แซ่บ หวานจ่วย กัดบักพริกโอ้ลูกโดดนึงคักแข็ง อืม
อืม <laughs>
<laughs>
น่ารัก <laughs>
ซาซิมิ ลงหน้าเนี่ย
อืม
น้ำเกลียวเขาหนาลงหน้าเกิน เนื้อนี่ขายดีแห้ง
บอก
อืม
แม่แม่ อืม บางคนเขาขี้คร้านเขาขี้คร้านเฮ็ด เขาก็มาซื้อค่ะ แบบสำเร็จเนาะอ้วนเนาะ ซอยจุ๊ลวกจิ้ม ลาบก้อย เอื้อยอยู่ข้างร้านน่ะโอ้บ่ทนแต่สิขายจ้ะ
<laughs>
ขายดีคัก ถ้าเกี่ยวข้าวเนาะส่วนมากเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม เกี่ยวเข่า ดำหน้า
อืม อุ๊ย
จะทำให้
ยังบ่ได้กินอันนี้เลย
<laughs>
สามสิบกีบค่ะ
ตัวนี้สุกแล้วนะครับผม
ต้มสุกแล้วค่ะ
พันตับครับ
อืม
มา อร่อยหอม ผักนี่คู่ ใส่ลาบใส่ยังเนี่ยผักสะระแหน่เนี่ย คู่บ้านคู่เมืองมันแต่โดนล่ะ นี่ บอกภาษาไทยกับเปเปอร์มินบ่ <coughs> บอกคนว่าเนาะ สะระแหน่ อืม ครับ
ภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่ใช่เหรอ
บ่
ไม่รู้ไม่รู้
แมนอยู่
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
เปเปอร์มินต์กะภาษาอังกฤษบ่
<laughs> อัน มีอันพี่น้องว่า เขยอุบล เมียเจ้าคือสิบ่ฮู้ ฮู้จักหยังเนาะ เรื่องผัก อีหลีจ้าพี่น้องจ้าเบียร์บ่ค่อยรู้เดะจ้ะ เรื่องผักนั่นเบียร์ยอมรับเลยจ้าพี่น้อง
กินอย่างเดียวป้าพากินอย่างกินอย่างเดียว
บ่ค่อยรู้เรื่องจ้าพี่น้องจ้าถ้าเบียร์อั่น เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เพิ่นมากินอันนี้เป็นย้อนผมเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นมากินเนื้อเนาะ
ค่ะ
ผมพากินนี่นี่
ปกปกติเบียร์สิบ่กินเนื้อ เพราะว่าเบียร์ เขาเรียกว่าอะไรป๊าป๊า ทำผมเนาะ
อืม
ทำผมแล้วแบบว่าพี่เอ่อ ช่างทำผมน่ะส่วนมากเขาจะแบบ
ฮู้กัน
นับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ
อืม
เพิ่นก็สิบ่บ่บ่ให้กินเนื้อเอ้ยบ่แม่นว่าบ่ให้กินเนื้อ ถ้าทำได้ก็ดีอะไรประมาณนี้อะนะ
บางคนก็กินอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วแต่หรอก
บาดที่นี่ เบียร์กลับมากินตอนเบียร์ท้องสายฟ้าเด้จ้ะพี่น้องเบียร์เบียร์บ่กินเลย เนาะบ้าเนาะ กลับมาท้องสายฟ้านี่ ท้องสายฟ้านี่อยากอยากอยากแห้งอยากแบบอุ้ย กะเพราเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออิหยังที่เป็นเนื้อนี่เนาะป๊าป๊าเนาะ มักหลายจ้ะ
กินหมูกันเนาะ
อะไรนะคะ
ส่วนมากผมจะเป็นกินหมูตอนนั้น
เนาะแม่น
เพราะว่า เพิ่นบอกผมฟังว่า นับถือเพราะว่านับ กะแบบ ช่างเสริมช่างเสริมสวยนะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบนำกันนะพี่น้อง
เพิ่นไหว้ เพิ่นไหว้อยู่อยู่ร้านอยู่ร้านจะแบบไหว้นะ
อืม นะครับ
จะแบบห้ามเอาเนื้อเข้าร้าน
เพิ่นก็สิ
<chuckles>
ปฏิบัติ นำกันน่ะนะพี่น้อง อืม
ก็เลยเป็นบ่กินมาเลย
กินอิหยังก็หวานเนี่ย <laughs>
อือฮึ
มาหาเสือนะ
อือฮึขาวสวยจัง
<laughs> บ่ได้กินโดนเนี่ย
คิดฮอดน้องอีกอะย้านได้แล่น ลงไปหาน้องอีก
ว่างๆก่อนเด้อถ้าพุ่นก็สิไปดอก
อันทางนั้นมีตั้งแต่ตั๋วเรา
สายฟ้ากำลังสิสอบอยู่
เดี๋ยวจะตามขึ้นไปนะเพิ่น
<coughs> ตัวอีกละ
ตามมาบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่างานเวียกเพิ่นหลายขายของมันต้องแพ็คของ พอแพ็คของก็
เขาจะสั่งเพิ่นหลายเนาะ
ก็ก็ลงมาไม่ได้เพราะลูกค้าสั่งของเราก็ต้องแพ็คของส่งอย่างงี้ เพิ่นลงมาบ่ได้เพิ่นยากเวียกกันสี่คนพู้น
แปลไทยให้พี่น้องเพิ่น นำก็ดี ผู้เพิ่นอยู่ภาคกลางทั้งใต้ทั้งเหนือเนาะ เพิ่นบอกอยู่ ตับ นี่พันเลยคำใหญ่ๆโลด มันสะใจไปโลดมันโดนกินเทื่อ
อืม
ตุยโลดขอโทษหลายๆนะครับเด้อ <laughs> ตุยโลด โอ้โห
<chuckles>
อืม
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 อืม เบียร์กับหนุ่ยน่ะสิว่าง สิว่างงานหลายกว่าน้อง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งขึ้นไปคือแบบขึ้นไปก็มี ตรงนั้นตรงนี้ที่เราแบบอยากยังอยากไปไหว้พระอยากไปนู่นอยากไปนี่ก็เลยแบบ
อืม
ขึ้นไปหาน้อง คิดถึงพ่อด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะขึ้นไปบ่อย อันยังว่าอันพี่น้องว่าโอ้ยอันอุบลก็แค่ปากซอยว่าซั่น <laughs> ขึ้นไปหากัน เดี๋ยวพุบเดี๋ยวโผล่
ไปดูไลน์เนาะ
อ่าอ้าวออกคลิปอยู่กาฬสินธุ์มื้อหน้าโผล่ไปอุบลอีกแล้ว <laughs> พี่น้องวะ
<coughs> โดนกินเนื้อแสบแห้ง
แซ่บบ่ผักชีลาวกินแต่ไม่ทัน กินไม่ทันสักอย่าง
แก่ไปเหรอ
เหลือง มันจะเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย
เด็ดต้นหอมอยู่สวนที่เล่าวครับพี่น้องกินน้ำกับท่าน
อืม
ชุดแม่กำลังขึ้นได้เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่งครับแม่ก็พอกำลังปลูกประกาศหินทุกอย่างครับบ่ให้มันขาดช่วงนะครับปลูกแซมมันถึงแซมมันถึงอืมเจ้าสิเบิดละ
ตอนเปิดช่องก็ดีใจนำน้องจ้ะ ที่พ่อแม่พี่น้องรักเอ็นดูเพิ่น เพิ่นเนาะ
อืม ขอบคุณอะไรครับผม
ขอบคุณหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็นช่องตัมมี่เนาะ ช่องใหญ่เลยล่ะค่ะ <laughs> ช่องแม่ <chuckles> ช่องแม่ พวกเราช่องลูกแม่นช่องผลิต
ช่องผลิต
<chuckles>
ช่องผลิตอย่างเดียวเลยอาจจะเป็น
พี่น้อง
อาจจะเป็นแตกสาขาเป็นครอบครัวอะไรครับพี่น้องอาจจะแตกเป็นสาขาครอบครัวพี่น้องเป็นจังไรเนาะพี่น้องเนาะอันไหนมันดีอันไหนมันสิไปได้ดีพี่น้องทุกคนนะผมเชื่อเลยว่าต้องมาบอกต่อแล้วก็ซอยดึงกันขึ้นแน่นอน
ส่งเสริมเนาะ
อืมส่งเสริมกันแน่นอนพี่น้องว่าสิเป็นครอบครัวไหนในโลกในประเทศไทยนี่นะครับจังไรกับพี่น้องก็ต้องซอยกันเนาะ
แม่นค่ะ
ผมไม่เคยเห็นว่าพี่น้องบ่ซอยกันเลยเถื่อไม่ได้ซอยกันครับ
อย่างครอบครัวเรานี่จะเป็นอะไรที่แบบ อ อันดับหนึ่งเลยของการแบบ ซัปพอร์ตกัน พี่น้องแบบรักกัน ซัปพอร์ตกัน อะไรอย่างงี้
อันนึงล่ะบอกเลยว่าบ่ให้อิจฉากันเนาะเขาสร้างมาจากไหนละครอบครัวทั้งสองครับสร้างมาจากไหนล่ะบ่ให้อิจฉากันมีหยังก็ซอยกันบ่มีก็บอกกันแค่นั้นครับดีใจนำครับผู้ใดไปได้ไปโว้ยดังก็ไอ้ดังก็เอ้ยก็ไอ้ดังก็น้องเขายังดีใจเนาะบิ๊กตัมบิ๊กกับตัมมียังดีใจครับคือมันมันภูมิใจในในสิ่งที่ผลิเขาเรียกว่าผลิดอกออกผลเนาะอืมมันไปได้สวยผู้ใดก็สร้างครับที่ถือส่งเสริมไปได้ดีนั่นคือประสบความสำเร็จเด้คนที่ทำให้เขาก็อิ่มใจได้บุญพร้อมเด้พี่น้อง
แม่นค่ะ <chuckles>
อืม
อร่อย
ดื่ม
<chuckles>
นี่ผัก <laughs> อืมน้องจ่าบ้านว่างมากินนะครับเด้อน้องจ่าไปโรงเรียนอยู่บอกหามันอยู่มื้ออื่นมากินกะว่าสิไปรับกับเฮ็ดงานส่งครูครับเฮ็ดงานซอยแม่แม่ขายของให้ผู้เดียว
<chuckles>
ผมเลยว่าฝึกไปรอดในขึ้นสิบ่ได้ขี้คร้านผมว่า
ขยันไม่มีวันอดตายค่ะพี่น้อง
สอนหลานเบิดครับแนวใดมันดี
ยิ่งพ่อเบียร์นี่ยิ่งจะสอน พ่อนี่คือบางคนก็จะสับสนเนาะว่าทำไมบางทีเราก็เรียกลุงบางทีทำไมเราเรียกพ่ออะไรอย่างเงี้ย พ่อนี่ก็คือ เป็นพ่อบุญธรรมนะคะเป็นพี่ชายของแม่ เป็นลุงมีศักดิ์เป็นลุงแต่ว่าเพิ่นรับเราเป็นลูกบุญธรรมนะ ตั้งแต่พ่อเราเป็นแบบลูกกำพร้าเนาะ เบียร์หนุ่ยคือกันเด้อจ้ะ
ผมพาพ่อเอิญครับ พอพอพออยู่กับแม่นี่คือพ่อไม่
แม่น
คือแม่อ่ะชนกันวันนั้น นี่อ่ะ เพิ่งอะ
เพิ่นก็สิสับสน
แล้ว
<chuckles>
พอไปผมผลิตนี่เพิ่นดีเด้
ดีแรงจ้ะ
บ่ปากบ่บอกบ่หยัง เฮ็ดบอกให้ลูกลูกเสียหยังเราก็ไม่เฮ็ดซอยโลด น้ำขึ้นกับบนกับมีพ่อกับแม่นี่ล่ะ มาฝากบ้านให้
มาเฝ้าบ้าน <chuckles>
บนวันนี้ไม่ใช่ครับอยู่แต่บ้าน มันมันว่า เป็นยันหยังยันของลูกหาย <laughs> บ่มีหยังหรอกนวลเนาะ
แล้วสิได้เห็นพ่อเบียร์ออกคลิปดู๋อยู่ดอก <laughs> เบิ่งทรง <chuckles>
แม่
กินกับน้อง <chuckles> ปกติเพิ่นจะขี้อาย
บ่ค่อยออกอะ
แม่นเพิ่นบ่ค่อยออกเพิ่นจะขี้อายแต่คือจั่งแบบ คือจั่งซึมซับจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวก็เห็นอยู่หลังฉากเนาะจ้ะยามพวกเบียร์ถ่ายหรือว่าเบียร์ถ่ายกับหนุ่ยเพิ่นก็สินอนนอนเล่นนั่งเล่นอยู่ข้างหลังหรือว่าตั้มถ่ายจั่งซี้เพิ่นก็สิ กวาดบ้านล้างถ้วยจั่งซี้เพราะว่าเวลาพวกเบียร์ทำเพิ่นจะชอบแบบ เรียบร้อยอะไรอย่างงี้เพิ่นจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบสาย support <chuckles>
เห็นแบบนั้นเพิ่น เห็นแบบนั้นเพิ่น support เด้อครับเด้อเพิ่นซอยหันซอยนี่ คันบ่ทันก็ซอยจัดซอยเฮ็ดเนาะอ้วนผักพึกนี่ เพิ่นล้างซอยเลยครับ แบบเพิ่น support โอ้ยเกิดมาก็วันพ่ออีกคนล่ะผมก็ดี พอเราเป็นพ่ออีกคนครับ
อืม อืมหมดแล้วเหรอ
อืม เด้อ
เออกินได้ไหม
สุกแล้วกินได้ เป็นไอดอลผมเนี่ย เราเนี่ย ว่าสิเป็นงานบ้านงานหยังเราสอน อดออมเงินอย่างนวลเนาะ
เป็นผู้ให้ผู้ให้ก็คืออันดับหนึ่งเลย
ครับ
ไม่มีใครเทียบได้เลย <chuckles>
สุดยอดครับ สุดยอดเลย
พ่อเบียร์พ่อบุญธรรม พ่อบุญธรรม
แต่ว่า เขาโชคดีเลย ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายว่าสิเป็นพ่อแม่เฮา สนับสนุนเฮาตลอด อวยพรให้ของมือครับพี่น้อง ไปขายของกันว่าสิเป็นแม่ย่ายหรือว่าแม่ผมกัน ไปขายของกัน ขายของเนี่ย คอยขายเบิร์ดเดอร์คอยมันหมานเด้อทำช่อง YouTube Facebook เหมือนกัน คอยมันหมานคอยมีคนติดตามหลายๆเบิ่นโจมกู้มือพี่น้อง อวยพรให้กู้มือ แต่ว่า พวกผมก็ดีใจในใจนี่คือดีใจบางทีแสดงออกบางทีก็ไม่แสดงออกนะครับ แต่ภูมิใจเนาะ ภูมิใจครับ
แม่เบียร์นี่มักโทรมาถาม เป็นไดลูกยามขายของนั่นน่ะ ลูกค้าหลายบ่ ถ้าเราบอกว่า เป็น อั่น เรื่อยเรื่อยแม่ โอ๊ย ถ้าคำว่าเรื่อยเรื่อยนี่คือ ทั้งนบทั้งไหว้ล่ะจ้ะทางนั้น
คือกัน
พา พา พาสวดมนต์ล่ะจ้ะ ขอพรล่ะ โอ๊ย ขอให้ลูกข้อยขายดีดีเด้อ แม่เบียร์
แม่นครับพี่น้อง
ทั้งนบทั้งไหว้ น้องดอกบอกให้ฟัง แม่หัว
บ่ว่าแต่ไผแล้วพี่น้องเนาะสู้สู้นั่นแหละเนาะครับเนาะ พ่อแม่ทุกคนนั่นล่ะอยากให้ลูกได้ดีเพิ่นบ่ได้หวังอิหยังนำเฮาดอก เพิ่นแค่ ต้องการแต่ว่าให้ชีวิตเฮานั่น อยู่แบบสุขสบายเพิ่นก็พอใจแล้วพ่อแม่เฮานั่น
เนาะ คนเป็นพ่อแม่เนาะ
เอาจริงๆไม่ได้ขออะไรนะไม่ได้อยากได้เงินกับเรานะ
ใช่ ใช่
จริงๆครับบ่ได้อยากได้เงินกับเฮา เพิ่นก็คันเพิ่นหาเงินได้นี่แฮ่งโอ้ยบ่ต้องจกจักบาทซื้อไว้กินพุ่นเนาะ
แม่น
เป็นเฮาบ่ใหญ่จักเทื่อแต่เพิ่นมีเงินนั่น แต่ว่าลึกๆแล้วก็ เฮ็ดคือเด็กน้อยอยู่พวกเฮาก็ดีคือลึกๆแล้วก็แอบซ่อมเพิ่นนั่นล่ะ
<chuckles>
บ่ถิ่มบ่ปะแม่เนาะขึ้นมาแม่ก็พอ เอาพี่น้องครับเว้าหลายมันก็สิ อยู่นำกันได้โดนอยู่นำกันโดนโพด
มื้อนี้ก็ เว้าหัวเว้าม่วนเนาะจ้า
มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้กราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบแล้วก็การกินมูมมามเว้าบ่สุภาพหรือเว้าบ่ถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาความแซ่บไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อความแซ่บกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า